สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเมนูข้าวผัดกุ้งนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้าง ตอนแรกตั้งกระทะนะคะ ไฟอ่อนๆนะ เราจะเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะใส่กระเทียมที่เราสับไว้ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเจียวหอมของเราให้เหลืองแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ พอร้อนสักพักเราก็จะตีไข่ออกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำให้เละมากนะคะ ขอให้มันเป็นชิ้น ตามด้วยกุ้งเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จนกว่ากุ้งจะออกสีเหลืองนะคะ ผัดให้เข้ากันจนกว่ากุ้งสุก ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ ปรุงรสสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบของเรานะคะ แล้วผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ผัดให้เข้ากัน ใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายโรยด้วยหอมนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ